ผมมาบรรจุที่ที่ทุ่งกุลาร้องไห้วันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ ไม่ตั้งใจจะมาเลยอยากจะลงหนองพับแต่เพื่อนน่ะชวลิตหนูจีนน่ะมาบังคับบอกว่าไปลุยทุ่งกุลาลุยทุ่งกุลากันยังหนุ่มนะมาถึงเนี่ยมานะครับนั่งรถไอ้ประหยัดทัวร์ห้าสิบห้าบาท ตั้งข้างท้ายสองที่นั่งข้างขวาสามที่นั่งมีน้ำแก้วเดียวมาลงปั๊บเนี่ย รถแลนไปรับมาถึงรุ่งขึ้นมาสักสามวันผมไม่อยากอยู่แล้วพูดภาษาฟังภาษาอีสานไม่ได้เลยมาจากมาจากมาจากไอ้จากกรุงเทพนะครับก็มาบรรจุที่กรมเสร็จแล้วก็ ไปบอกกรมกรมไปไปที่เลขานุการกรมเขาบอกเขาฉลาดนะกรมเนี่ยบอกว่าคุณต้องบรรจุให้ได้หกเดือนก่อนแล้วถึงเขาย้ายกลับอยู่ก่อนนะพออยู่มาก็ก็พอไปโลดให้ออกท้องที่ไปไปทำงานส่งเสริมคุยก็ไม่รู้เรื่องนะก็ดี ได้อนุสาวผู้ใหญ่บ้านแนะนำพูดภาษาอีสานให้นะครับดังนั้นไปเอาเครื่องมือเครื่องจักรเอาไปไปทำงานส่งเสริม ไปไถนาไปทำแปลงสำหรับที่จะปลูกถั่วดูแลนะครับดูแลไปไปช่วยชาวบ้านอย่างเงี้ยไปไปตอนนั้นก็ได้ออกทั้งห้าจังหวัดเลยครับแต่ลำบากลำบากมากๆเพราะว่า ไอไอรถก็ รถแวนของพี่วิระธราเขตไปผมนั่งหลับไปในทุ่งกุลาบ้านจ่าแอนแสนทีบ้านพลผูบ้านพลทันไปตื่นขึ้นมาเขาบอกว่าอ่าเห็นอีแรงอยู่สี่ห้าตัวเขาเขาบอกว่าไก่งวงไก่งวงอะไรอีแรงยังมีอยู่สมัยนั้นเลยยังมีแรงอยู่ครับไปบ้านนกเหาะนะครับไปนกเหาะไปแล้วก็รุ่นแรกก็จะมีพวกอาสาสมัครพิษคอจะชูซานอ่าพวกนี้ก็จะเพาะต้นไม้เพาะกล้าไม้ไอ้เพาะไอ้เพาะไอ้ต้นไม้แจกชาวบ้านอย่างเงี้ยมาไปออกไป ถนนหนทางก็ลำบากดินก็เป็นลูกรังฝุ่นนี่หัวแดงเลยรถเชฟโรเลตแต่ที่มีสามเกียร์นะฮะไปก็ไปลุยไปเปิดป่ามั่งไปเคลียร์พื้นดูแลพื้นที่นะครับปรับปรุงดินทำดินเค็มทำ ปุ๋ยพืชสด กับคุณวีรพลนี่ก็ไปถ่ายไปไปถ่ายหนังไปฉายเอาเอาเอาวิดีโอไอ้ขนาดสิบหกมิลไปที่บ้านดอกละบ้านน้องอ่างไปทำงาน ทุกหน้าที่คือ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 ดู ทำงานเป็นเป็นเจ้าหน้าที่รวมอยู่หมดไม่ว่างานส่งเสริมงานอบรมงาน ประชาสัมพันธ์นะครับตอนแรกๆนี่ตอนแรกมาอยู่เราพูดพูดกับชาวบ้านไม่เคยพูดกับชาวบ้านไม่เคยออกออกเป็นวิทยากรนะครับผมโดนให้ผอ.ไพโรจน์บอกว่าคุณต้องบรรยายที่บ้านหนองพิมานผมเตรียมตัวอยู่สิบห้าวันหนังสืออ่านอ่านเยอะๆมากๆเลยไปบรรยายได้สิบห้านาทีหมดแล้วเหือแตกหมดเลยเพราะว่าอันนี้อันนี้พูดให้ฟังว่าตอนแรกไม่มี ความมีตอนพี่นัดประคันพี่พี่สนมกิมประโคนที่ชื่อเก่านะไปจัดฝึกอบรมเทคนิคการพูดได้ความรู้ตรงนั้นขึ้นมาให้อาให้พูดต่อหน้าวิดีโอแล้วก็ถ่ายดูแล้วก็คอมเมนต์กันนั่นแหละคือกรมเราก็พัฒนาขึ้นพัฒนาขึ้นผมมาอยู่นี่ เพื่อนที่อยู่กรุงเทพเขาบอกว่ามาอยู่ทุ่งกุลาน่าสงสารจังเลยนะมาอยู่ลำบากมาไปถึงกรุงเทพก็จะพาไปกินอาหารปูปูปูปลาอะไรต่างๆพวกนี้เต็มไปหมดเลยแต่จริงๆแล้วทุ่งกุลาได้รับงบประมาณจากออสเตรเลียมีรถสี่ประตูให้กับให้กับกรมพัฒนาที่ดินเยอะมากเลยในส่วนนั้นแต่กรมอื่นเขาก็ได้ เคยไปกับพอตรงสุขไปกรุงเทพโดนจับอยู่ที่วังน้อยสองชั่วโมงก็ไม่เคยเห็นเลยว่ารถสี่ประตูที่มาจากไหนเขาบอกว่าออสเตรเลียให้มาต้องต้องต้องยื่นต้องยื่นยื่นเรื่องก็ไม่เคยเห็นสี่ประตูก็ทะเบียนกอไก่ปกติต้องเป็นรถเก๋งแต่มันเป็นสี่ประตูกระบะอย่างนั้นนะ นั่นนั้นแล้วก็แต่ก่อนเราก็มีเครื่องเครื่อง synchronize เครื่องเครื่องไอ้ไอ้ฉายเครื่องวิดีโอเครื่องนี้แล้วเรามีแอร์มีทีวีทีวีทีวีสีคือคือคือทันสมัยมากทุ่งกุลาออสเตรเลียก็ให้มาในส่วนของงบประมาณตอนนั้นแต่ผมไม่ได้เป็นส่วนของในส่วนของนักวิชาการนักวิชาการเป็นส่วนของคุณอมรที่อยู่กับอยู่กับออสเตรเลียห้องนี้แต่ก่อนเป็นห้องประชุมแล้วเวลาก็ประชุมไอ้ไอ้ชาวต่างประเทศนะนักวิชาการจากออสเตรเลียมาเนี่ยก็จะมีสายสายเดินรอบแล้วก็ก็จะมีเครื่องและมีมีเลขาแต่ละคนมีแต่คนทำถ้าสมัยมากสมัยนั้นนะผมว่ามันมันมัน มัน ก็แล้วก็ได้รับการพัฒนามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจน ผมว่าก็ผมตัดสินใจก็พอมาอยู่นี่นะครับ มีครอบครัวแต่งงานปีสองห้าแล้วก็อยู่นี่จนจนจน ปัจจุบันนี้ก็เกษียณเกษียณแล้วเมื่อปีห้าแปดแล้วก็อยู่ในภาคอีสานนี่เลยชอบพัฒนา โครงการทุ่งกุลาร้องไห้จากที่ไม่มีอะไรเลยผมไปหาปูหาปลาหาปลาหลดหาหวานแหไม่เป็นก็ไปหวานหวานก็ได้ปลาหลดมาให้กบเขียดปลานี่อุดมสมบูรณ์จริงๆไปหาปลามันมีจะมีปลาช่วงปลาน้ำขึ้นช่วงปลาน้ำไอ้ช่วงเกี่ยวข้าวไปทำนาเอาทุกวิถีทางนะครับมาทำแล้วก็จะได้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 ข้อมูลได้เรียนรู้อะไรต่างๆในการที่จะส่งเสริมชาวบ้านนะครับมาเห็นทุ่งกุลาร้องไห้ผมว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ใช่มันมันไม่เหมือนเก่าแล้วครับแต่ก่อนเนี่ยมันมันลำบากจริงๆลำบากแล้ว ลำบากมากๆแต่ตอนนี้ก็ดีใจว่าในส่วนของกรมพัฒน์ที่ที่เราอยู่เหมือนกับว่าทำปิดทองหลังพระก็ได้เราไม่ได้การทำงาน ที่ที่ได้เห็นขึ้นมาตรงนี้ตอนนี้บอกว่าถ้าเข้าไปในทุ่งน้ำมันไม่ไม่ไม่ถึงครึ่งถังอย่าไปนะครับออกไม่ได้หลงนะครับหลงอันนี้ระยะทางต่างๆเพราะนั้นครับเพราะนั้น น่าอยู่ครับทุ่งกุลาอาหารการกินอุดมสมบูรณ์ข้าวหอมมะลิสุดยอดแล้วก็ความอัธยาศัยของพี่น้อง ในในส่วนของของทั้งหมดนี่แหละในในในทั้งรอบทุ่งในห้าจังหวัดหรือว่าทางภาคอีสานนะชอบเพราะว่าก็เลยตัดสินใจอยู่นี่เลยครับขอบคุณครับ